แผ่นปูพื้นกันลื่นแตกเมื่อนำมาใช้งานที่อุณหภูมิต่ำหรืออุณหภูมิติดลบให้แก้แบบนี้ คุณรู้หรือไม่ความเย็นหรือแม้แต่อุณหภูมิติดลบไม่ส่งผลดีต่อแผ่นปูพื้นกันลื่นบางชนิด นั่นก็คือแผ่นปูพื้นกันลื่นที่ผลิตมาจากวัตถุดิบ พี วี ซี หรือแม้แต่ยาง เอ็น บี อาร์ เนื่องจากแผ่นปูพื้นกันลื่นทั้งสองชนิดนี้ไม่ทนความเย็นไม่ทนต่อการใช้งานที่อุณหภูมิต่ำหรือแม้แต่ที่อุณหภูมิติดลบ จึงเป็นเหตุให้แผ่นปูพื้นกันลื่นนั้นเกิดการแข็งแตกและเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็วจนคุณต้องซื้อมาเปลี่ยนกันบ่อยๆ แต่ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ได้ค่ะโดยการเลือกใช้แผ่นยางปูพื้นกันลื่นที่ผลิตมาจากวัตถุดิบยาง เอ็น อาร์ และ เอส บี อาร์ เนื่องจากแผ่นยางปูพื้นทั้งสองชนิดนี้สามารถทนต่อการใช้งานที่อุณหภูมิต่ำหรือแม้แต่ที่อุณหภูมิติดลบ แผ่นยางปูพื้นกันลื่น เอ็น อาร์ สามารถทนความเย็นต่ำสุดที่ลบห้าสิบองศาเซลเซียส ส่วนแผ่นยางปูพื้นกันลื่น เอส บี อาร์ สามารถทนความเย็นต่ำสุดที่ลบสี่สิบองศาเซลเซียส จึงเหมาะมากค่ะสำหรับการนำไปใช้ในห้องเย็น ห้องเก็บไอศกรีม หรือพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำหรือแม้แต่ที่อุณหภูมิติดลบ ดังนั้นในการเลือกใช้แผ่นยางปูพื้นกันลื่นสำหรับการใช้งานในห้องเย็น หรือแม้แต่ที่อุณหภูมิต่ำให้เลือกใช้แผ่นยางปูพื้นกันลื่นที่ผลิตมาจากยาง เอ็น อาร์ และ เอส บี อาร์ เท่านั้นนะคะ เพื่อให้คุณใช้งานแผ่นยางปูพื้นกันลื่นได้ไปนานๆ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ช่วยประหยัดต้นทุน ประหยัดเวลา ลดขยะผลิตภัณฑ์ยาง และช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ และที่ Hyper Sheet เราก็มีแผ่นยางปูพื้นกันลื่นสำหรับการใช้งานในห้องเย็น หรือแม้แต่ที่อุณหภูมิติดลบ มาพร้อมกับสีลายยอดนิยม แผ่นยางปูพื้นกันลื่นลายเหรียญ แผ่นยางปูพื้นกันลื่นลายไดมอนด์ บางก็เรียกว่าลายตีนไก่ หรือลายเพชร แผ่นยางปูพื้นกันลื่นลายเชคเกอร์ และแผ่นยางปูพื้นกันลื่นลายร่องปลายลิฟต์ มีให้คุณเลือกใช้ทั้งสีดำ และสูตรใหม่สีเทาและสีเขียว ผ่านมาตรฐานโรดทู ไร้กลิ่น ปลอดภัย เหมาะสำหรับการใช้งานติดตั้งภายในอาคาร อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาพร้อมกับสองความหนา ความหนา สามมิลลิเมตร และ ห้ามิลลิเมตร หน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร ความยาวต่อม้วน สิบ เมตร หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ความยาวต่อม้วน สิบห้า เมตร จำหน่ายเริ่มต้น หนึ่ง ม้วน ฟรีค่าบริการจัดส่งสินค้า อีกทั้งยังมีบริการรับติดตั้งสำหรับพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรขึ้นไป หากคุณสนใจเกี่ยวกับแผ่นยางปูพื้นกันลื่นสำหรับการใช้งานในห้องเย็น สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Hyper Sheet ผ่านช่องทาง LINE Official Account at p t i r u b b e r หรือโทรหาเราตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง กล้วย พี ที ไอ Group Marketing Engineer